ครบแล้วเจ็ด
คนวันนี้
ช่วงนี้เป็นโควิดนะนะ
คน
เราต้องดูแลก่อนสุขภาพเลยครับคุณ เลยครับ
แล้วทำไมต้องเอา ผ้าปิดจมูกปิดตาล่ะพี่
กูกลับเป็นโจทาโร่ดีกว่า
เขาไม่เรียกว่าตา เขาไม่เรียกว่าตาตรงนี้เขาเรียกว่าหน้ากาก
อุ้ยแสบหู
เอาล่ะด็อกเตอร์พร้อมจะปฏิบัติการรักษาผู้ป่วย เฮ้ยมึงอย่าเข้ามาใกล้กูนะ มึงจะสารภาพไหม ฮะ
เจอศพที่ไหนอ่ะ
จะสารภาพไหมไอ้สีดำ
ไอห้อง ไวไฟ อ่ะ
ห้อง ไวไฟ จะสีดำแปลกๆนะเรา
นนท์กูก็วิ่งตามมึงมา
ไม่ต้อง คุณ
มึงไม่
ไม่
ไม่มี
คิดว่า
ไม่ไม่
มึงเห็นอะไรนนท์มึงเห็นอะไรเอางี้
ไม่ไม่สีดำ
ตอน
นนท์เห็นอะไร
สีดำเป็นไปไม่ได้
แรกๆตอนแรกสีส้มยังยังมีชีวิตอยู่พอผมเดินขึ้นไปแล้วผมเดินกลับมาอีกทีกลายเป็นศพไปแล้วโดยที่สีดำยังอยู่
อ่า
นนท์กูวิ่งตามมึง
ไม่ต้องคำว่าตามของพี่ไม่ใช่ตามระยะไปแบบนั้น ระยะคือของพี่รู้คืออยู่
นอนนอนนอน
ก่อนจะเปลี่ยนช่องเหรอ
นอน
นะ
พี่พี่ยืนยันสีดำได้เพราะว่าพี่วิ่ง พี่ ตอนแรกอ่ะพี่ดูเรากับสีดำอยู่แล้วเราวิ่งไปสีดำยังทำ quest อยู่ไอห้องนั้นน่ะไอห้อง navigator ปะไอ
ไปห้องล่าง
รู้รู้รู้ทำ quest อะไร
ขวามืออะ
ไอ้ quest ตรงคนไอ้ห้องคนขับอะพี่ที่ว่าเลื่อนเขาเรียกว่าอะไรวะเลื่อนแผนที่อะที่มันจะมี
ใช่ใช่ใช่
ตำรวจอะ
อ่าโอเค
เนี่ย
คือพี่พี่พี่
ผมอยู่ห้องกล้องครับ
มึงก็สง
จะพูดแค่ว่า ถ้ามึงกดช้าฝันนี้อีกสัก อึดนึงเนี่ย กูเติมน้ำมันเสร็จแล้ว
พี่อีนนท์กด
ก็ใช่น่ะสิก็เลยลงมาแล้วเจอศพแล้วแถมพี่รู้คือไม่ได้นี่นะคืออะไร
มึงก็สงสัย
ไม่ใช่ self report ใช่ไหมนนท์
ฮะ
เราไม่ได้ report เองใช่ไหม
นนนน
หนูเจอศพแล้วหนูก็โกรธ
อ๋อ
แต่มึงจะจบคนแรกแล้วนนท์
สงสัย
ไม่เป็นไรนะตัวเล็กของพี่พี่เชื่อตัวเล็กไม่ได้ทำ
อ้าวแล้วกูล่ะ
มึงจะแลกหมัดกันไปไงคนละหมัดยังไม่ได้ลงเสียง
ช่วย ช่วยเตะออกนอก
เออแลกกันไปคนละหมัด
ยังไม่มีใคร
อวกาศได้
เลยอะ
ลงเสียงมึงแลกหมัดกันเองเนี่ยตอนเนี้ย
ไหม
อุ้ยใจหายหมดมึงก็โดนไอ้ลูกหักคอซะแล้ว
เจอศพไอ้ตรงที่เติมน้ำมันนะ
พี่กูเสียวมึง กูวิ่งมาเจอมึง
ไม่ไม่เจอศพตรงที่เติมน้ำมันอะ
พี่เพิ่งพี่เพิ่งเติมน้ำมันเสร็จแล้วก็
อยู่ครับ
อันไหนเติมน้ำมันอันกลางหรือว่าตรงไหน
อันล่างอ่ะพี่ อันล่างอ่ะที่ถ้าไปทางซ้ายคือมันจะไปห้องปั่นไฟอ่ะ
พี่
อ่าฮะ
พี่พี่คิดดีๆผม
พี่เพิ่งวิ่งผ่านห้องนั้นไปเมื่อสักพักนี่เอง
แล้วมันมีใคร
พี่เข้าไปไปแก้ไฟแล้วพี่ยังไม่ได้ออกมาจากห้องไฟเลยเนี่ย
อ๋อ ไม่ไงเจอเจอ
พี่คิด
แล้วก็จุกหลบไอ้ลุอยู่ในห้องไฟเนี่ย
ดีๆ ผมดูกล้องอยู่ผมเห็นทุกอย่าง
อย่าพูดอย่างนั้นอย่ากูเสียหาย
กูไม่รู้กูไม่ ไม่ไว้ใจมึง
อ้าวผม
กำลัง กำลังจะจะไปกดตู้เอ๊ะไอ้ลุเข้ามากูจะอยู่ต่อดีไหมน้องอะไรเงี้ย
พี่ ฟังนะฟังนะ ฟังฟังผมนะ โหพี่ฟังผมนะ
ครับ
ผมเห็นสีเขียวสีม่วงสีดำวิ่งด้วยกันสามคนอ่ะ
จ้า
เดี๋ยวสีเขียววิ่งออก แล้วสีดำไปไหนอ่ะผมอยากรู้
ครับดำอยู่ในห้องไฟกับพี่แต่มันเข้ามาทีหลังนะ
อ่า
อืม
อ๋อ เอาแล้วผมเห็นที่แรกวิ่งวิ่งคู่กันสามคนด้วยไม่ใช่เหรอ
เออสามคนก็เป็นขี้ไม่ใช่คู่
อื
คือคือคือม่วงม่วงฟ้าแล้วก็
ม
ดำอยู่ด้วยกันใช่ไหม
ใช่อยู่กันตอนแรกพี่
ใช่
แล้วเมื่อกี้ไอ้ไอ้คู่นี้เขาใส่กันคนละหมัดด้วยนะ
แล้วผมก็วิ่งแยกมา
คือที่ใส่คน
ผมวิ่งแยกมาเมื่อกี้
พี่รู้อยากรู้ว่าอวกาศมันหนาวไหมอ่ะ
โอ้อยู่แล้วเหรอ
กูระแวงมึงอะนนท์มึงชอบโหวตกู
ต้องเลย กูก็ระแวงพี่เนี่ยแหละ อ้าว
อ้าวบอกได้ไงวะ
รับรับทำเวลาหมดไว้ เอ้านนท์
โหวตโหวตเดียว
ไอ้คนเอาได้ไงวะ
โหวตเดียวไปเลย
ว่าชีวิตชีวิตโดนโดนโหวตหนึ่งโหวตแม่งอนาถาแท้
โอ้โห
ใจร้ายมากอะเราก็ทิ้งเธอ
อ๋อ อืม
โอเค โอเคโอเคนะเต๋า
ชัดเลย โอเคครับผมโอเค
ยิ้มง่ายนะเต๋านะ
โอเคครับ
พี่ออม
จ๋า
ขอพูดอะไรอย่างได้ไหมพี่
ว่าไป
ภารกิจกูสำเร็จแล้ว พี่ดูอีตัวสีฟ้ากูสำเร็จแล้ว
ชุดเอาผมมองเจอจริงๆว่ะนี่ขนาดใส่หมวกแตมเพอเนี่ย
อยากจะบอก
คนอื่นแค่ฉากบังหน้าพี่
แต่ผมในอำเภอ
ไปก่อนเพื่อนเลยนะอำเภออะ
อีวิว
ก่อนเพื่อนอะไรล่ะ
พี่รู้หนูทำไมพี่รู้นะคือวิวอย่างเงี้ย
อีวิว
คืองี้เว้ย คนอื่นอ่ะก็แค่ ฉากบังหน้า เป้าหมายกูมึง
ด่านนี้อร่อยขอทำงานหน่อยนะอย่าตายอีกอย่าฆ่าก่อน
หักคอแครกเขาให้
สงสารคนไม่ได้ทำ quest อายจังเลย
มีออนวอร์ดด้วย ไม่ต้องแมวเลยหนูเข้ามาเองนะลูก แอะ ลงมาเลยลงมาเลย เออ อ่ะ
เจอศพสีขาวครับพี่
อยู่ไหนอะพี่
ไหน
อยู่ตรงห้องทิ้งขยะ
ฮะ
ทิ้งขยะตรงไหนวะ
อ่า เวลาที่มันจะมีจุดเนี้ย
ข้างล่างอะเหรอ
เอ้ย
ห้อง storage เหรอ
พูดยังไงดีวะ แต่ที่มันเสียที่มันเวลาเสียมันจะต้องซ่อมสองที่ติดกันอะ
อ่าแต่ว่ามันคือ
ต่างเทศติดกันโอ ทู
ไอ้ไอ้
ตรงตรงไอ้ตรงน้ำมันน่ะเหรอ
ลงจากลงจากห้องยิงอุกกาบาตอะ
โอ ทู โอ ทู ตรงนั้นน่ะซ้ายมือปะ
ขวาไม่ใช่เหรอ
งั้นก็อยู่ฝั่งไอ้
ไม่คือตรงขวาแหละพอลงพอลงมาจากห้องอุกกาบาตแล้วมันจะอยู่ซ้ายมืออะ
เออ ลงมาเลี้ยวซ้าย อ่าใช่ใช่
ที่เห็นอยู่ทางฝั่งซ้ายนะเห็นเขียวสีส้มเอ้ยสีส้มไม่เห็นเห็นเขียวเห็นดำชมพูนี่ที่เห็นอยู่
อือฮึ
อ่าแล้วผมก็เดินออกมา
มีหลักฐานไหม
ผมไม่ตายฟร
ถ้าไม่มีจะคิดก่อนนะ
ี
เอาหน้าพี่เต๋าพี่เต๋า
สคริปต์ก่อนก็ได้
พี่พี่พี่ดูโทรทัศน์อยู่
เอาหน้าตายคนแรกเอง
อ่
ดูดูกล้อง
เออเออใช่พี่อ
า
อยู่
มดูฮอตอยู่เห็นอยู่
ยืนเอ เอฟ เค
ผมกำลังไอ้นี่อยู่
เอ เอฟ เค ในห้องกล้อง
คือไม่
skip ใช่ไหม
คือไม่รู้อ่ะ
skip skip
ผม ผมก็จะเริ่ม quest สุดท้ายพอดี
ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย เอาอีกแล้วเลย
เอ้ยไม่ใช่
ปวดคอโว้ย
พี่พี่พี่เห็นยืนอยู่ในห้องห้องกล้อง
อ่า
คนหนึ่งแล้วก็หายไป
ผมอยู่กับสีส้ม
ฮะ
อ่าฮะ
เดี๋ยวอยู่ไหน ใช่วิ่งตามสีส้มตลอดเลยผมอะ
พี่ออม
จริงเหรอ
ฮะ
พี่ออม
จ๋า
พี่ออมมีอยู่ไหม
อยู่อยู่อยู่
อะไรทำให้พี่ออมออกจากห้องกล้อง
พี่มาไอมาตรงไอห้องรูดบัตรอะมาดูไอตรงชีพจรว่าใครอยู่ห้องไหนอะมันใช่ชีพจรไหม
พี่มาตอนไหน
ก็ออกมาจากตั้งนานแล้ว
พี่อยู่ห้องรูดบัตรตลอดเปล่า
ก็วิ่งก็พี่ลงลงมาเจอใครข้างล่างไม่รู้แล้วพี่ก็วิ่งขึ้น ใช่ไหม พี่วิ่งออกซ้ายขึ้นแล้วก็อ้อม มาเจอใครในห้องกลางวะเจอไอ้รู้ปะเจอรู้ในห้องกลางมั้งแล้วพี่ก็เลี้ยวเข้าห้องรูดบัตรอ่ะ
ใช่พี่พี่เจอผม เพราะว่าผมวิ่งตามสีส้มไงล่ะ
ใช่ และสีส้มก็วิ่งตามสีม่วง
ใช่เราเราแกล้งกันอยู่
ดำม่วง ส้มอยู่ด้วยกัน
Yes
เขียว เขียวอยู่ไหน
เขียวไม่มีไม้
งั้นก็ตามความรู้สึกไหม
เออ มันจะหมดเวลาอีกแล้วอ่ะเพิ่มเวลาโหวตขึ้นไหม
ได้นะ
รอบหน้าแล้วกันเนาะ
รับหน้ารับหน้า
อืม
เรียบร้อยไม่มีใครโดนโหวตออกด้วยหมดเวลาแล้ว พี่ออมทำ quest อะไรคะ
หมดไปแล้วจ้า quest พี่น่ะ
อ๋อ
เมื่อกี้จะมาเปิดไฟแต่เห็นสีส้มเปิดอยู่
อืม
อ่ะอ่ะ
อืม
อันนี้ไม่มีอะไรนี่เรียกประชุมเฉยๆไม่มีอะไร ก็แค่ว่าเห็นสีแดงยืนอยู่ที่โต๊ะสีเขียววิ่งไปทำ
อือฮึอือฮึ
quest โอเคเห็นสีส้มเดินมาดูสีดำเดินมาดูแล้วก็วิ่งไปซ่อมไฟกัน อืม
โอเคโอเค
ยังไงดีทุกคน skip ก่อนไหม
อืมคลิปก็คลิป
คนซ้ายไม่มีเสียง
เพราะว่าตอนนี้ impostor น่าจะทำงานลำบากแล้วแหละ
ใช่
อืม
ไม่รู้มันจะยิ้มกลุ้มกลิ่มกัน
สีเขียวไม่พูดเลยเลยสีเขียวไม่เข้าดิสหน่อยเหรอ
มันไม่มีไมค์
<sighs>
เอ้ยพี่ออม
ไม่เอา กูก็ กูก็จะเอะใจไอ้ประโยคที่ออมที่ชอบพูดว่าเพื่อนพี่หมดแล้ว
สงสารเต๋าอ่ะ ไปยาวเลยอ่ะ
เจอศพชมพูที่ไหนอะ
ห้องรูดบัตรเลยครับ
อีห้องรูดบัตรเนี่ยเมื่อกี้ขวากูจะผ่านออกมาได้
แดงกับดำอยู่ med bay สีส้มตามสีม่วงอยู่ สีเขียวกับสีขาวทำ quest อยู่ตรงไหนคะ
ผมอยู่หัวยานผมเลยวิ่งวิ่งบนมาห้องรูดบัตรมาเจอ
แล้วสีเขียวนะครับมีอะไรพูดแทนเขาไหมฮัลโหล
สีสีเขียวบอกเติมเติมน้ำมันอยู่
เติมน้ำมันอยู่
อืม
อืม
เอายังไงดี
ยังไงดี
เสียงใคร มันต้องวิ่งวิ่งวิ่งเป็นคู่แล้วพี่ ทีแรกผมผมวิ่งคู่ชมพูอะ แต่ว่าชมพูไปทำรูดบัตรนานผมเลยวิ่งไปทำหัวยาน
ชมพู
โหวตใครก็ได้โหวตใครก็ได้
หรือเปล่า
ผีผีบอกโหวตใครก็ได้
ผีหลอกหลอนอ่ะ ผีหลอกหลอนอ่ะ
เออ
สกี้ก่อนได้พี่
หรอ ได้จ้ะ
เอาเอาเอาจะคลิปก่อนสงสารผีอ่ะ
ผี
ผีร้องแบบนี้รู้เลยอ่ะ
พี่ออมเกมนี้ผีไม่เฮี้ยนหรอพี่
ไปก่อนเพื่อนเลย
ผีตัวนี้มีความแค้นอ่ะ
อยากจะบอกว่าฆาตกรไม่จิ้มหลังกูจิ๊ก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 
เธอ
อืม
เธอมีอะไรจะบอกเปล่า
ใครเหรอ
สีเขียว
พูดไม่ได้
น้องฆ่าพี่ค่อยแล้วสินะ
เฮ้อ
จริงไหมวิว
ใช่พี่
ใช่
เป็นความสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม
จบไหม
เกือบเปล่า
เชื่อวิวสิ
แย่
ส่งพี่น้องส่งพี่น้องไปอยู่ด้วยกัน
มัน มันฆ่าผมด้วยนะ
พี่ พี่หนูต่อสายไฟอยู่ เพื่อไม่ให้พลาดความสนุกของพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะถ้าอยากติดตามกลุ่มของพวกเราได้ก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจ้าเจอกันใหม่